สวัสดีครับ มาพบกับน้องทันใจและความคืบหน้าของงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกกันอีกเช่นเคยนะครับ และในครั้งนี้น้องทันใจจะพามาอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างณสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน ว่าจะก้าวหน้าไปขนาดไหน ตามน้องทันใจมาเลยครับ โดยภาพรวมณสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการมีความคืบหน้างานโยธาอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่แปด สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างที่น้องทันใจจะพาไปดูในวันนี้ คืองานก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้า หรือ StablingYard ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ ข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุ สาม ของทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มอาคารที่สำคัญต่างๆ ดังนี้ อาคารที่จอดขบวนรถไฟฟ้า อาคารซ่อมบำรุงประจำวัน อาคารล้างขบวนรถไฟฟ้า อาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยเริ่มตอกเสาเข็มกลวงหรือสปันพายต้นแรกเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับอาคารจอดรถไฟฟ้าแห่งนี้ใช้เสาเข็มทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ต้น โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โครงการสามารถดำเนินการตอกเสาเข็มได้ถึง หนึ่งพันแปด ต้นซึ่งคาดว่าจะดำเนินการตอกเสาเข็มแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดการก่อสร้างที่ผ่านมา โครงการยังคงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด รวมถึงการดูแลความสะอาดบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ทางเท้า และพื้นผิวจราจรโดยรอบโครงการ โดยการฉีดล้างทำความสะอาด ทั้งในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง และลดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำและบ่อพักตลอดแนวเส้นทางโครงการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เพื่อป้องกันเศษวัสดุอุดตันในแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ และโครงการยังคงให้ความสำคัญกับการก่อสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก โดยณสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการมีการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกไปแล้วกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจุดศูนย์แปด ตัน ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดห้าหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อย ต้นเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลของโครงการได้ที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ ไลน์ แอท เอ็ม อาร์ ที Purple Line เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ขีด เพอร์เพิลไลน์เซาท์ ดอท คอม และ TikTok โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ น้องทันใจและพี่ๆทีมงานจะเร่งเดินหน้าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อเติมเต็มโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน และขยายความสุขในการเดินทางให้กับทุกคนครับ รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง